สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเก็บลูกพลัมป่านะคะใกล้ๆที่ทำงาน นี่บุกดงหญ้าบุกดงไอ้นี่มาเลยนะคะดงคล้ายๆไอ้อะไรอะต้นอะไรที่เขาเรียกว่า มันที่มัน นี่ค่ะนี่ลูกพลัมป่าเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ดูลูกมัน อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย มันแบบว่า แบบว่าสุกนะคะแต่ว่าไม่ไม่ไม่สุกเยอะมากกำลังกำลังดีอ่ะกรอบกรอบ น่ะหวานกรอบ สีเหลืองเอ้ยอ้าวร่วงเดี๋ยวนะ นี่ค่ะต้นนี้โหลูกดกมากเลยค่ะนี่ดู นี่ดูกิ่งมัน นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะเต็มต้นเลยต้นก็ไม่ค่อยสูงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่ายืนอยู่บนหินนะคะแล้วก็เก็บด้วย นี่โหดูนี่ นี่ค่ะ โหสวยมากเลยค่ะ นี่ นี่ดูกิ่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหันกิ่งมาให้ดูหน่อย นี่ค่ะ นี่สวย ข้างบนก็โอ้โหเยอะด้วย ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะพอเด็ดได้ ข้างหลังนี้ไม่ไม่มีคนเดินนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบว่ามันขึ้นอยู่ในพงหญ้าเลยต้นเนี้ย ไม่มีใครมาเดินแถวนี้เลย แต่ว่ายืนเก็บได้นะคะยืนยืนได้อยู่เรายืนบนก้อนหิน ยืนแบบนี้นะคะดู <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องใช้ใช้ความทรงตัวนิดนึงเพราะว่ามันก้อนหินมันแบบว่าโคลงเคลงนิดนึง เนี่ยเยอะมากเลยดูเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้อีก เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนใกล้ๆมือก่อนดีกว่า นี่ค่ะดูสิ สีสวยดีนะคะเนี่ย นี่อีกโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องกระเถิบนิดนึงโอ้ยโดนโดนไอ้ต้นนั้นมันมันทิ่มขา แล้วมันคันมากเลย เหมือนหมามุ้ยเออใช่ใช่เหมือนกับหมามุ้ยบ้านเราอะ เนี่ยแต่นี่มันมันโดนแล้วจะแสบแสบร้อนๆเลยนะ มันคันแบบแสบแสบร้อนๆอะ เนี่ยโดนเนี่ยทิ่มขาก็ทนนะอยากเก็บอะเนี่ยดูสิ เพื่อนๆดู คือมาแล้วใช่ไหมมาแล้วก็ต้องเก็บเนี่ย ไหนๆมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมันก็จะสุกเกินไปแล้วนะตรงเนี้ย เนี่ยดู โอ้นี่อีก อันนี้ไม่ค่อยดีอันนี้ดีกว่าอุ้ย โดนแสบขาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอถอยหลังแป๊บหนึ่ง คันขาแล้วเนี่ยอุ้ยโดนไอ้ต้นหมามุ้ยมันแทงขา ขอเกาหน่อยโอ้ยโอ้ยเอาไอ้หินก้อนนี้ก็แบบมันตั้งไม่ค่อยดี โอ้ยจะจับอะไรดีอะเนี่ยมันหมามุ้ยมันเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้ย จะล้มโอ้โหมันจะคุ้มกันไหมเนี่ย หาเรื่อง หาเรื่องเจ็บตัววะเนี่ยดูเนี่ยค่ะต้นไอ้เนี่ยเนี่ยมันเป็นไอ้ต้นหมามุ้ยฝรั่งอะ พอโดนนะมันจะแสบร้อนคันเลยล่ะดูข้างบนนะดูต้นมัน นี่ค่ะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะเนี่ย อุ้ย มีหมามาเห่าแถวๆนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องขอยืนให้ดีๆทรงตัวให้ดีก่อนเพราะว่ามันถือกล้องไปด้วยแล้วเก็บไปด้วยยืนบนหินแล้วมันเดี๋ยวเดี๋ยวหกล้มนะคะขอขอปิดกล้องก่อน